คุณผู้ชมเบื่อไหมครับกับการที่ตัดไม้แล้วก็ได้ทีละบล็อก วันนี้เนี่ยผมมี add-on เจ๋งๆมานำเสนอนะครับ ก็คือ นี่เลย add-on ตัดไม้ภายในทีเดียวเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้วกัน โอ้ ว้าว โคตรสะดวกโอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับอยู่ผม BK1 นะครับวันนี้เนี่ยผมมี add-on นะครับเจ๋งๆมานำเสนอนะครับผมก็จะเป็น add-on ขวานตัดต้นไม้นะครับ ภายในทีเดียวนะครับ นี่เลยนะครับตามที่ผม โชว์ให้ดูนะครับขวานพวกนี้เนี่ย นะครับจะสามารถตัดไม้ได้ภายในทีเดียวนะครับตั้งแต่ขวานไม้ขึ้นไปเลยนะครับผมก็จะสามารถตัดไม้ภายในทีเดียวได้นะครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ ไปเดี๋ยวเราเอาออกมาเลยดีกว่า เมื่อกี้ผมโชว์ขวานไม้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขวานหินกันบ้างดีกว่านะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูต้นนี้ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ นะครับทีเดียวเลยนะครับได้ไม้แล้ว สะดวกสบายมาก นะครับโอ้โหเรามาดูต้นไม้แบบนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันดีกว่านะครับว่ามันจะ ตกมาทีเดียวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราดูขวานเหล็กนะครับ ว้าต้นไม้แบบนี้นะครับเราต้องตัด2ทีโอ้โหไหนบอกทีเดียว <laughs> ก็คือต้นไม้ถ้ามันแบบ ไม่เป็นบล็อกเดียวกันนะครับ มันก็อาจจะมีต้องตัด2ทีนะครับ โอ้ไหนบอกทีเดียววะ แต่ก็สะดวกผมชอบคือ add-on เนี่ยนะครับทำให้แบบเราสะดวกสบายมากขึ้นนะครับไม่ต้องใช้ ทุบทีละบล็อกอะไรเงี้ยนะครับ โอเค golden นะครับมา เรามาลองกับต้นไม้ทรงแบบนี้ดูนะครับ มาทดลองดูนะครับว่ามันจะตัดทีเดียวหรือเปล่านะครับ โอเคมาลองกันนะครับ ทีเดียวนะครับทุกคน แต่มันจะเหลือแบบ นิดนึงตรงนี้ อันนี้คือผมวางแบบ สีต้นกล้านะครับ ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะฮะ โอเคนะครับมาลองต้น jungle ดูนะครับว่าจะทีเดียวหรือเปล่านะครับมันมีกิ่งแยกไปเห็นป่ะทุกคนมันมีกิ่งแยกไปนะครับนี่ อ่ะ ทดสอบดูนะครับ ปึ๊บ jungle นะครับก็จะยังเหลืออยู่ด้านบนนะครับที่มันแบบ เป็นกิ่งแยกคือออกไปนะครับมันจะตัดไม่หมดนะครับ โอเคแล้วก็มันเหลือตอนี้ ผมวางไว้4ต้นนะครับไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะ โอเคต้นนี้ มาดูกันว่าจะตัดได้หรือเปล่านะ <laughs> โอเค คือมันแบบ รากคือแบบเยอะมาก อ้าว โอเค ต้องตัดด้านในนะครับ เมื่อกี้ผมไปตัดเขาเรียกว่ารากมันนะครับ โอเคทีเดียวต้นนี้ โอเค เดี๋ยวมาลอง ต้นนี้ดูนะครับ ว่าจะ ทีเดียวหรือเปล่านะครับ คือกิ่งคือแยกไปแบบสองด้านเลย นะครับ มาทดสอบกันดูนะครับผม เอาเป็นเพชรแล้วกัน ลุย ก็ยังเหลือนะฮะ ที่มันออกไปด้านข้างนะครับ ที่เป็นกิ่ง นี่ เราก็ต้องทุบอีกทีหนึ่งโอเค นะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้กับต้นไม้ที่มันแบบ ไม่ได้มีกิ่งเยอะนะครับ อย่างเช่นพวกเนี่ย ต้นโอ๊กต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่มันแบบ ตรงๆไปนะครับ มันจะตัดได้ทีเดียวนะครับแต่ถ้าแบบเป็นต้นไม้ที่มันมีกิ่งก้านเยอะอะไรเงี้ยนะครับ อย่างเช่นพวก jungle อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะตัดไม่หมดนะครับ เราต้องขึ้นไปตัดอีกทีหนึ่งหรือใครที่แบบ ต้องการไม้แค่นี้แล้วก็ตัดแค่นี้ก็ได้ ทั้งบนก็ปล่อยมันนะครับ อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ถามว่าเราจะกลับไปตัดแบบธรรมดายังไงนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ให้เรากดนั่งนะครับ แล้วก็กดตัดได้เลยนะครับ นี่ นะครับ อันนี้คือวิธีการ ตัดแบบธรรมดานะครับ โอเคเนาะ ถ้าใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับ add-on อันนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผม วันนี้ก็มาโชว์สั้นๆนะครับผม บ๊ายบายครับ